สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะเด็กๆก็ยังอยู่กับคุณครูประกายอุทโธเช่นเคยนะคะหรือครูแวงนั่นเองใช่ไหมลูกสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูมีแนวข้อสอบของ เอ็น ที นะคะและแบบทดสอบตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่สิบเอ็ดนะคะมาทบทวนให้กับนักเรียนในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อ่านะคะก่อนอื่นนะคะเด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะจะเป็นแบบทดสอบอยู่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านั่นเองนะคะเด็กๆหยิบมาหรือยังเอ่ยถ้าหยิบแล้วอย่าลืมนะคะเปิดในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะว่ามีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆคะเมื่อเด็กๆเปิดมาในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาพิจารณาหาคำตอบทีละข้อนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยข้อจะต่อไปก็จะเป็นข้อที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะต่อจากคลิปที่แล้วใช่ไหมลูกในข้อที่สิบเอ็ดนี้นะคะจะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ลบวงเล็บห้าสิบหกคูณแปดสิบเจ็ดนะคะเท่ากับ ช่องว่างใช่ไหมคะให้เด็กๆได้เติมคำตอบนั่นเองนะคะเด็กๆคะในกรณีแบบนี้นะคะเด็กๆต้องทำในวงเล็บก่อนทุกครั้งใช่ไหมลูกก็คือนำห้าสิบหกมาคูณแปดสิบเจ็ดก่อนใช่ไหมคะคุณครูขออนุญาตกระดาษทดตรงนี้ละกันนะคะอ่ะเด็กๆท่องสูตรคูณแม่เจ็ดได้ไหมคะลูกได้ใช่ไหมคะอ่ะเจ็ดคูณหกได้เท่าไหร่ลูก เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสองใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆก็ใส่สองทดเท่าไหร่ลูกทดสี่ใช่ไหมคะ ต่อไปเจ็ดคูณห้าได้เท่าไหร่ลูกเจ็ด ห้า สามสิบห้าใช่ไหมคะบวกกับตัวทดอีกสี่เป็นเท่าไหร่ลูก สามสิบเก้าใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนสามสิบเก้าลงไปนะคะจากนั้นเรามาดูนะคะเมื่อเราคูณในหลักหน่วยเสร็จเรียบร้อยเรามาคูณในหลักสิบนะคะก่อนที่จะคูณเราต้องเติมศูนย์ในหลักหน่วยก่อนทุกครั้งนะคะในการคูณสองหลักนี้นะคะนักเรียนส่วนใหญ่นะคะจะไม่ชอบเติมศูนย์ในหลักหน่วยตรงนี้นะคะแล้วเวลาหาผลคูณออกมาจึง ผลคูณออกมาจะไม่ถูกต้องนะคะเด็กๆพยายามนะลูกนะเอ่อเขียนตรงนี้ให้ถูกต้องนะลูกนะคิดให้ถูกต้องด้วยนะคะซึ่งคุณครูก็ได้ย้ำบ่อยมากนะคะต่อไปนะคะแปดคูณหก แปด หก เท่าไหร่ลูก แปด หก สี่สิบแปดใช่ไหมคะแปด หก สี่สิบแปดก็จะใส่แปดทดอะไรลูก ทดสี่ใช่ไหมคะอ่าแปด หก สี่สิบแปดนะคะใส่แปดทดสี่ต่อไปแปดคูณห้าได้เท่าไหร่ลูก แปด ห้า สี่สิบใช่ไหมคะทดกับตัวทดอีกสี่เป็นเท่าไหร่ลูกสี่สิบสี่ใช่ไหมลูกอ่าทีนี้เมื่อเด็กๆได้ในลักษณะแบบนี้แล้วเราก็นำมาทำอะไรกันลูกนำมาบวกกันใช่ไหมคะมีอยู่สองบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ลูก ได้สองตัวนี้ใช่ไหมคะเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดก็ใส่เจ็ดทดหนึ่งใช่ไหมคะสี่บวกสามได้เจ็ดนะคะกับตัวทดหนึ่งเป็นแปด นะคะต่อไปสี่ตัวนี้ไม่มีตัวทดก็ดึงลงมานะคะดังนั้นเราจะได้ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวนี้ถามว่าเสร็จหรือยังยังใช่ไหมคะเราต้องนำมาทำอะไรลูก ในวงเล็บได้คำตอบแล้วต้องนำมาลบกับ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ใช่ไหมคะโดยที่เรานำ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เป็นตัวตั้งนะคะลบกับ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะจากนั้นเวลาเราลบเราจะลบในหลักหน่วยก่อนใช่ไหมลูกหลักหน่วยคือสี่ สี่ลบสองเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือสองใช่ไหมคะจากนั้นห้าลบเจ็ดได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมคะมากระจายจากเจ็ดเหลือหกตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก สิบห้าใช่ไหมคะสิบห้าลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือแปดใช่ไหมคะอ่ะต่อไปนะคะหกลบแปดได้ไหมคะไม่ได้นะคะมากระจายกับอะไรคะหกจากหกก็จะเหลือห้าใช่ไหมคะ จากหกตัวนี้นะคะแบ่งกับเพื่อนมาหนึ่งกับเพื่อนมาอีกหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ลูกมารวมกันในหลัก หลักพันมาหลักร้อยก็จะเป็นสิบหกใช่ไหมลูกอ่ะสิบหกลบแปดเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือแปดใช่ไหมคะต่อไปห้าลบสี่เหลือหนึ่ง นะคะหนึ่งไม่มีตัวลบตัวลบก็ดึงลงมา ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเท่าไหร่ลูกหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบสองใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนลงไปนะคะตรงนี้นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสองอ่าเด็กๆดูในหนังสือของตัวเองสิคะว่าในข้อยี่สิบเอ็ดถูกต้องหรือเปล่า นะคะเด็กๆตอบได้ถูกต้องหรือเปล่าถูกต้องแสดงว่าเก่งมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูในข้อที่สิบสองกันต่อเลยนะคะสำหรับในข้อที่สิบสองนะคะในวงเล็บก็คือสามสิบคูณสี่สิบนะคะ นอกวงเล็บก็คือคูณห้าร้อยนั่นเองนะคะตัวนี้เป็นจำนวนเต็มสิบคูณจำนวนเต็มสิบและจำนวนเต็มร้อยใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับการคูณจำนวนเต็มสิบนะคะอะไรก็แล้วแต่ถ้าคูณศูนย์แล้วได้ศูนย์ใช่ไหมลูกอ่าตัวนี้นะคะศูนย์มีกี่ตัวลูกสองตัวใช่ไหมคะอ่าตัวนี้คุณครูขอเขียนศูนย์สองตัวตรงนี้ลงไว้เลยนะคะลูกจากนั้นเด็กๆค่อยนำเอาสี่มาคูณกับอะไรลูกสี่คูณกับสามใช่ไหมคะสี่คูณสามได้เท่าไหร่ลูกสี่ สามสิบสองใช่ไหมลูกอ่าดังนั้นเราก็จะได้ หนึ่งพั พันสองร้อย ตรงนี้ก็คือ สามสิบคูณสี่สิบ นั่นเองนะคะจากนั้นนะคะเรานำผลคูณตรงนี้มาคูณกับอะไรลูก ห้าร้อยใช่ไหมคะเราก็มาคิดในกระดาษขอโทษค่ะในกระดาษทดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งพันสองร้อย คูณห้าร้อยนะคะตัวนักเรียนคะจะสังเกตได้ว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ศูนย์มีทั้งหมดกี่ตัวลูกสี่ตัวใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนไว้เลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะจากนั้นนำห้าไปคูณกับสอง ห้าคูณสองได้สิบใส่ศูนย์ทดอะไรลูกทดหนึ่งใช่ไหมคะห้าคูณหนึ่งได้ห้าตัวทดอีกหนึ่งเป็นหกใช่ไหมลูกอ่าดังนั้นนะคะคำตอบตัวนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก หกแสนนั่นเองนะคะเด็กๆก็ใส่ลงไปเลยนะคะตัวนี้ได้หกแสน นะคะหกแสนมากหน่อยนะคะเพราะว่าเลขศูนย์เยอะนะคะ อ่านะคะเด็กๆทำมาทำมาถูกต้องไหมเอ่ยเด็กๆดูด้วยนะคะในหนังสือของตัวเองนะลูกนะ อ่ะนะคะเมื่อตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในข้อที่สิบสามกันต่อเลยนะคะเด็กๆ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบแปด นะคะลบวงเล็บสามร้อยยี่สิบเก้าคูณสี่นะคะเราก่อนอื่นนะคะเด็กๆเมื่อเห็นในโจทย์ในลักษณะอย่างนี้นะคะเด็กๆต้องนำสิ่งที่อยู่ในวงเล็บมา หาคำตอบก่อนใช่ไหมลูกอ่ะก็คือสามร้อยยี่สิบเก้าคูณสี่เด็กๆท่องสูตรคูณแม่สี่ได้ไหมคะถ้าท่องได้นะคะเด็กๆมา คูณกันเลยนะคะอ่ะต่อไปสี่คูณเก้าได้เท่าไหร่ลูก สามสิบหกใช่ไหมคะใส่หกทดอะไรเอ่ยทดสามใช่ไหมลูกอ่าต่อไป สี่คูณสองได้แปดใช่ไหมคะแปดบวกอีกตัวทดอีกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งทดอะไรลูกทดหนึ่งใช่ไหมคะต่อไปนำสี่ไปคูณกับสามนะคะสี่ สาม สิบสองกับตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบสามนั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้นะคะในวงเล็บเราได้ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก นะคะ ต่อไปเราจะนำมาลบกับ หนึ่งหมื่น เก้าร้อยยี่สิบแปด นะคะคิดในกระดาษทดอีกหนึ่งฝั่งนะคะอ่ะต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆเราต้องนำจำนวนที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ หนึ่งหมื่น เก้าร้อยยี่สิบแปด นะคะมาลบกับผลคูณที่เราได้ในวงเล็บอยู่ด้านหลังนี้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก นั่นเองนะคะอ่ะลบในหลักหน่วยก่อนแปดลบหกเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือสองใช่ไหมคะต่อไปสองลบหนึ่ง ก็เหลือหนึ่งนะคะเก้าลบสามเหลือ หกใช่ไหมคะ อ่ะจากนั้นศูนย์ตรงนี้ไม่มีก็มาแบ่งกับหนึ่งจากหนึ่งเหลือศูนย์จากศูนย์ก็จะเป็นสิบใช่ไหมลูกสิบลบหนึ่งเหลือเก้าใช่ไหมคะดังนั้นคำตอบในข้อนี้คือได้เท่าไหร่ลูก เก้าพันหกร้อยสิบสอง นั่นเองเป็นไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆทำมาถูกต้องไหมคะถูกต้องไหมคะลูก ถูกต้องใช่ไหมคะอ่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆสำหรับในข้อต่อไปนะคะจะเป็นแนวข้อสอบของ เอ็น ที นะคะเด็กๆเรามาดูกันว่าแนวข้อสอบของ เอ็น ที ในวันนี้คุณครูมี เนื้อหาหรือแนวข้อสอบในเนื้อหาตัวไหนนะคะมาทบทวนเด็กๆในวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ นะคะเด็กๆดูจากรูปภาพนะคะป้าใหญ่ซื้อขนมไปทำบุญดังรูปนะคะอ่าเรามาดูนะคะขนมใส่ไส้ห่อละห้าบาทนะคะส่วนขนมกล้วยนี้ห่อละสามบาทนะคะป้าใหญ่ซื้อขนมใส่ไส้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าห่อและขนมกล้วยแปดสิบห่อต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะเขาถามว่าจากข้อมูลข้อใดแสดงวิธีการหาคำตอบได้ถูกต้องนั่นเองนะคะถ้าเด็กๆจะหาคำตอบเด็กๆจะหาคำตอบโดยข้อไหนนะคะเรามาดูหรือพูดง่ายๆก็คือเขียนประโยคสัญลักษณ์นั่นเองใช่ไหมลูกอ่ะ เรามาดูนะคะอ่ะข้อหนึ่งบอกว่านำหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกแปดสิบนะคะแล้วคูณห้าถูกไหมลูก ไม่ถูกใช่ไหมคะอ่ะต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณห้าอ่ะห้าห่อได้บวก แปดสิบคูณสาม ได้ไหมลูกตัวนี้ ได้ไหมคะ อ่าตัวนี้ ถูกต้องใช่ไหมคะเพราะว่าขนมใส่ไส้ห่อละกี่บาทลูก ห้าบาทใช่ไหมคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าห่อก็คูณห้าใช่ไหมคะบวกกับ อะไรคะขนมกล้วยแปดสิบห่อนะคะห่อละสามบาทก็คูณสามใช่ไหมลูกดังนั้นข้อสองเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะอ่ะก่อนอื่นเรามาดูข้อสามและข้อสี่บ้างนะคะส่วนข้อสามและข้อสี่นำหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกแปดสิบแล้วหารห้าถูกไหมลูกไม่ถูกใช่ไหมคะอ่ะต่อไป ข้อสี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสามซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นขนมใส่ไส้ใช่ไหมลูกจะมาคูณสามไม่ถูกต้องใช่ไหมคะเพราะว่าห่อละสามบาทนั้นเป็นขนมกล้วยใช่ไหมลูกดังนั้นข้อที่ถูกก็เลยเป็นข้อที่สองนั่นเองนะคะเป็นไงลูกยากไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ อ่ะนะคะสำหรับในข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นอะไรคะลูกมีโจทย์มาให้มีรูปภาพมาให้ใช่ไหมคะก็คือเอ่อไก่ใช่ไหมคะมีน้ำหนักห้ากิโลกรัมสี่ขีดนะคะปลาน้ำหนักสองกิโลกรัมห้าร้อยกรัมและกุ้งคือยังไม่รู้ใช่ไหมลูกเขาบอกว่าสมชายนะคะซื้อกุ้ง เอ่อขอโทษค่ะซื้อไก่ปลาและกุ้งจากตลาดมีน้ำหนักรวมกันสิบกิโลกรัมอ่าตัวนี้รวมกันสิบกิโลกรัมนะลูกนะ จากข้อมูลนะคะกุ้งหนักเท่าไรอ่าเรามาดูนะคะตอนนี้เราได้น้ำหนักของอ่าทั้งหมดคือสิบกิโลกรัมใช่ไหมลูกและเราได้น้ำหนักของไก่และปลามาแล้วก็คืออ่าเราจะต้องนำอะไรคะลูกน้ำหนักของไก่และปลามารวมกันก่อนใช่ไหมลูกอ่า ตัวนี้นะคะอ่าเป็นกรัมก็ได้นะคะอ่าตัวนี้ห้ากิโลกรัมสี่ขีดนะคะถ้าเราทำสี่ขีดให้เป็นอะไรคะเป็นกรัมก็จะได้เท่าไหร่คะสี่ร้อยกรัมใช่ไหมคะอ่าตัวนี้นะคะต่อไปนะคะปลาเท่าไหร่ลูกสองกิโลกรัมห้าร้อยกรัมใช่ไหมคะสองกิโลกรัม ห้าร้อยกรัมตรงนี้นะคะนำมาทำอะไรกันลูก นำมาบวกกันก่อนใช่ไหมลูกอ่านำน้ำหนักทั้งสองอย่างนี้มาบวกกันก่อนนะคะว่าได้เท่าไหร่ใช่ไหมลูกค่อยไปลบกับสิบกิโลกรัมที่ทั้งหมดมีใช่ไหมลูกอ่ะต่อไปนะคะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์อันนี้ได้ศูนย์นะคะ ห้าบวกกับสี่ได้เท่าไหร่ลูกได้เก้าใช่ไหมคะต่อไปห้าบวกสองได้เท่าไหร่ลูกหน่วยที่เป็นกิโลกรัมได้เจ็ดใช่ไหมคะดังนั้นทั้งสองอย่างเราไก่กับปลา รวมกันได้เจ็ดกิโลกรัมเก้าร้อยกรัมตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าเอาตัวนี้มารวมกับตัวนี้ได้ เจ็ดกิโลกรัมนะคะเจ็ดกิโลกรัมอะไรคะเก้าขีดดีกว่านะคะอ่าเขียนง่ายๆนะคะถ้าเก้าร้อยกรัมก็คือเก้าขีดเนาะ อ่าเก้าขีดตัวนี้รวมกันก่อนนะคะ ครูจะขอใช้เนื้อที่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะก็เลยต้องขอลบ ตรงนี้นะคะอ่า นะคะอ่าต่อไปเลยค่ะเด็กๆตรงนี้เราได้เดี๋ยวเขียนเลขเจ็ดให้สวยๆก่อน นะคะเจ็ดกิโลกรัมเก้าขีดนะคะอ่าทีนี้เราได้ น้ำหนักของไก่และปลาแล้วนะคะเราต้องนำ น้ำหนักทั้งหมดนะคะมาลบ น้ำหนักไก่และปลาออกใช่ไหมลูกเพื่อที่จะรู้ว่าน้ำหนักกุ้งนั้นมีเท่าไหร่นั่นเองใช่ไหมคะอันนี้เป็นขีดนะคะ อ่าตัวนี้เป็นขีดนะ ต่อไปนะคะสิบกิโลกรัมนะคะศูนย์ขีดนะคะลบกับอะไรลูก ลบกับเจ็ดกิโลกรัมเก้าขีดใช่ไหมคะทีนี้ศูนย์ลบเก้าได้ไหมคะลูก ลบไม่ได้ใช่ไหมคะมากระจายจากสิบเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือเก้าตัวนี้นะคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดสิบขีดใช่ไหมลูกเราจะเปลี่ยนจากศูนย์เป็นสิบ สิบลบเก้าเหลือหนึ่งถูกไหมคะต่อไป เก้าลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือสองใช่ไหมคะเราก็จะได้คำตอบคือสองกิโลกรัมหนึ่งขีดมีไหมคะลูกข้อไหน ข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่งตอบหนึ่งอ่าสองกิโลกรัมหนึ่งขีดพอดีนะคะเป็นไงบ้างคะข้อสิบสองยากยากไหมลูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ อ่านะคะต่อไปนะคะเรามาดูในข้อต่อไปเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นตูนเป็นแอมเป็นก้อยนะคะมีส่วนสูงนะคะเขาให้ส่วนสูงมาก็คือตูนนั้นสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรนะคะอ่าส่วนแอมสูงกว่าตูนสิบห้าเซนติเมตรนะคะก้อยนะคะเตี้ยกว่าแอมสามเซนติเมตรดังนั้นจากข้อมูลก้อยสูงกี่เซนติเมตรนะคะเรามาดูนะคะเราต้องมาหาตั้งแต่ตอนแรกตูนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรนะคะส่วนแอมนั้นสูงกว่าตูนสิบห้าก็จะนำของของตูนหนึ่งร้อยห้าสิบแปดมาบวกกับอะไรลูก บวกกับสิบห้าใช่ไหมคะอ่าบวกสิบห้าก็คือของตูนเอ่อเอ่อแอมนั้นสูงกว่าตูนนั่นเองนะคะจึงมาบวกกับสิบห้านะคะมีอยู่แปดบวกห้าได้เท่าไหร่ลูก ได้สิบสามใช่ไหมคะใส่สามทดหนึ่งนะคะห้าบวกหนึ่งได้หกตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะตัวนี้ได้หนึ่งดังนั้นนะคะเราก็จะได้แอมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะคะต่อไปเมื่อเราอยากจะรู้ก้อยก้อยเตี้ยกว่าแอมอยู่สามเซนติเมตรก็นำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามตัวนี้นะคะของแอม นะคะมาลบออก มาลบสาม นะคะความว่าเตี้ยกว่านำมาลบนะคะสามลบสามเหลือศูนย์ เจ็ด ดึงลงมานะคะและหนึ่งนะคะดังนั้นคำตอบก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะคือข้อสองนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวลบเดี๋ยว จะได้ไม่ อ่ะนะคะตรงนี้นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ อ่ะนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับในข้อนี้นะคะเรามาดูในโจทย์นะคะพี่และน้องช่วยกันออมเงินนะคะเพื่อซื้อของขวัญวันเกิดให้กับแม่นะคะราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทดังนี้นะคะน้องนะคะออมเงินได้วันละยี่สิบบาทจำนวนสี่สิบวันนะคะส่วนพี่นะคะออมเงินได้มากกว่าน้องสองร้อยห้าสิบบาทนะคะจากข้อมูลพี่และน้องนะคะจะรวมเงินนะคะที่ออมนะคะซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่นะคะได้หรือไม่ได้ตามข้อใดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สามารถซื้อของขวัญให้คุณแม่ได้หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูว่าน้องนะคะออมเงินวันละยี่สิบบาทนะลูกนะวันละยี่สิบบาทสี่สิบวันเป็นเงินเท่าไหร่นะคะก็จะเป็นการนำยี่สิบคูณกับอะไรคะลูกคูณกับสี่สิบใช่ไหมคะวันละยี่สิบ สี่สิบวันนะคะ สี่สิบคูณยี่สิบตัวนี้นะคะศูนย์ นะคะจำนวนเต็มสิบนะคะคูณกันนะคะศูนย์มีสองตัวนะคะเด็กๆเขียนไว้เลยนะคะดังนั้นนะคะเราก็แค่นำสี่มาคูณกับสองใช่ไหมลูกสี่ สอง แปดใช่ไหมลูกดังนั้นก็ได้เท่าไหร่ลูกของน้องได้แปดร้อยใช่ไหมคะส่วนของพี่นะคะออมได้มากกว่าน้องนะคะสองร้อยแปดเอ่อขอโทษค่ะสองร้อยห้าสิบบาทเราก็นำแปดร้อยตรงนี้นะคะมาบวกกับอะไรลูกสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะเพราะว่าพี่นั่นออมได้มากกว่านะคะอ่ะเรามาดูว่าของพี่ออมได้กี่บาทนะคะจะพอที่จะซื้ออ่าของขวัญให้คุณแม่หรือเปล่านะคะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะคะศูนย์บวกศูนย์ตรงนี้ได้เท่าไหร่ลูกอ่าขอโทษค่ะหลักร้อยเอ่อหลักสิบตรงนี้นะคะศูนย์บวกห้านะคะได้ห้านะคะส่วนแปดบวกสองได้เท่าไหร่ลุง ได้สิบใช่ไหมคะ คนพี่นะคะออมเงินได้เงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะส่วนน้องได้แปดร้อยนะคะแต่ราคาของเท่าไหร่ลุง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทดังนั้นเราเอาเงินของพี่และน้องนะคะมารวมกันนะคะ ของคุณอของพี่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทใช่ไหมคะเป็นตัวตั้งนะลูกนะอ่าจากนั้นนะคะมาบวกกับของน้องอีกแปดร้อยบาทนะลูกนะ อ่าแปดร้อยบาทตรงนี้นะคะรวมกันศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์นะคะห้าบวกศูนย์ ได้ห้านะคะแปดบวกศูนย์ก็ได้ห้าได้แปดใช่ไหมลูกแปดบวกศูนย์ได้แปด หนึ่งลงมาดังนั้นนะคะพี่และน้องนะคะออมเงินได้ หนึ่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้นะคะแต่ราคาสินค้านะคะที่จะซื้อให้คุณแม่คือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทแสดงว่าซื้อได้ไหมคะลูกซื้อได้ใช่ไหมคะเรามาดูนะคะข้อหนึ่งตอบว่าได้และเหลือเงินอีกสิบบาทถูกไหม ออมเงินได้นะคะ หนึ่งพัน เอ่อขอโทษค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะลบกับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทก็เหลือสิบ บาทแสดงว่าในข้อที่หนึ่งนั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนั่นเองนะคะอ่ะส่วนเรามาดูในข้อสองบ้างได้แต่เหลือเงินตั้ง หนึ่งพัน ห้าสิบ แสดงว่าข้อนี้ถูกไหมลูกไม่ถูกใช่ไหมคะสองข้อนี้ก็ไม่ถูกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเงินที่พี่และน้องนะคะรวมกันแล้วพอที่จะซื้อของขวัญให้คุณแม่นั่นเองนะคะดังนั้นข้อหนึ่งจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปคือข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะไปดูเลยค่ะ อ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะร้านค้านะคะ ร้านขายเสื้อผ้าติดราคาไว้ดังนี้นะคะ เสื้อราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่วนกางเกงนะคะราคาสองร้อยห้าสิบบาทแม่มีเงิน ห้าพัน บาทต้องการซื้อเสื้อสิบตัวและซื้อกางเกงห้าตัวนะคะเพื่อให้หลานจากข้อมูลแม่จะเหลือเงินกี่บาทนะคะมีจำนวนเงินทั้งหมด ห้าพัน บาทนะคะเด็กๆทีนี้นะคะต้องการซื้อเสื้อสิบตัวนะคะจากราคาตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูณสิบนะคะก็จะได้ หนึ่งพัน เท่าไหร่ลูก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเพราะว่านำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูณหนึ่งแล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวนั่นเองนะคะเคล็ดลับง่ายๆที่ใช้ในการคูณสำหรับเด็กๆนะคะการคูณจำนวนที่คูณด้วยจำนวนเต็มสิบนะลูกนะนำจำนวนนับนะคะมาคูณกันแล้วเติมศูนย์ต่อท้ายนะลูกนะอ่าตอนนี้นะคะเสื้อราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อไปเรามาดูกางเกงนะคะกางเกงสองร้อยห้าสิบ บาทคือหนึ่งตัว นะคะแต่คุณแม่ซื้อห้าตัวก็คูณห้า นะคะ ห้าคูณศูนย์ได้เท่าไหร่ลูกได้ศูนย์ ห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าทดอะไรลูกทดสองใช่ไหมลูกต่อไปห้า สอง สิบกับตัวทดอีกสองเป็นสิบสองใช่ไหมคะดังนั้นนำจำนวนเงินที่ซื้อกางเกง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทมาบวกกับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้เป็นราคาซื้อเสื้อมารวมกันก่อนใช่ไหมลูกว่าคุณแม่ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ก่อนใช่ไหมคะอ่าถึงจะรู้ว่า จะได้รับเงินทอนเท่าไหร่นั่นเองหรือจะเหลือเงินเท่าไหร่นั่นเองนะคะศูนย์ นะคะบวกศูนย์ได้ศูนย์นะคะเก้าบวกห้าได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งนะคะเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดตัวทดหนึ่งเป็นสิบสองนะคะใส่สองทดหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สองตัวทดอีกหนึ่งเป็นสามนะคะดังนั้นจำนวนที่ซื้อเสื้อและกางเกงรวมกันได้ สามพันสองร้อยสี่สิบ บาทจากจำนวนเงินที่คุณแม่มีอยู่คือเท่าไหร่ลูก ห้าพัน บาทใช่ไหมคะก็นำ ห้าพัน นะคะมาลบกับ สามพันสองร้อย สี่สิบ บาทตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะศูนย์ลบศูนย์ได้นะตัวนี้ได้ศูนย์ ส่วนศูนย์ตัวนี้ลบสี่ไม่ได้มากระจายกับศูนย์ก็ไม่มีให้ จากห้าเหลือสี่ตัวนี้เหลือเก้านะคะส่วนตัวนี้จะเป็นเท่าไหร่ลูกเป็นสิบใช่ไหมคะสิบลบสี่เหลือหกใช่ไหมลูกอ่าต่อไปเก้าลบสองเหลือเจ็ด สี่ ลบสามเหลือหนึ่งดังนั้นนะคะคุณแม่จะเหลือเงินอยู่กี่บาทลูก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทซึ่งตรงกับข้อไหนลูกข้อหนึ่งนั่นเองใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมลูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่านะคะสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาที่คุณครูได้มาทบทวนให้เด็กๆนะคะทั้งแนวข้อสอบของ เอ็น ที แล้วก็แบบทดสอบจากหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่สิบเอ็ดนะคะก็คงมีเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ